อันดับแรกเลยเนี่ยบุ้งชอบตรง location นะคะ คือตรงนี้เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก แล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ นอกจากนี้เนี่ยยังติดรถไฟฟ้า สาม สายด้วย ซึ่งถือว่าสะดวกสบายมาก อีกอย่างหนึ่งคือตุ้งเองเนี่ยเมื่อก่อนเคยเรียนที่ตรง เอ แบค หัวหมากเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือจะคุ้นเคยกับละแวกนี้ดี จริงๆเนี่ยตั้งใจจะอยู่เอง ก็ถ้าสมมุติว่าจะไม่ได้อยู่เองเนี่ยบุ้งคิดว่ามันก็เป็นการลงทุนที่ดีนะคะ เพราะว่าราคาที่เราได้ตอนนี้เนี่ยมันเป็นราคาที่แบบพิเศษ แล้วก็ถ้าเทียบกับตัวคอนโดที่เป็น high-rise ทั่วไปเนี่ยราคานี้บุ้งว่าไม่ได้ โดยเฉพาะถ้าจะไปดูในเมืองนะคะ ราคานี้น่าจะได้แค่ห้องสตูดิโอเล็กๆเองค่ะ มีชอบในส่วนของ Facility ต่างๆนะคะ
อือฮึ
แล้วก็อ่ะอย่างที่บอกตะกี้ว่าเป็นพวก location นะคะ เดินทางสะดวกติดรถไฟฟ้า
ครับ
สาม สายค่ะ แล้วก็บริเวณโดยรอบอ่ะมีทั้งเขาเรียกอะไรอะ green space มีพื้นที่สีเขียว ค่อนข้างมีพื้นที่ส่วนกลางให้เราใช้ได้แบบเต็มที่เลย แล้วก็ยังมีคือเหมือนกับทางโครงการเนี่ยมีจัดมาทั้งแบบตัว co-working space มีตัว co-kitchen cooking ซึ่งตัวนี้เนี่ยไอ้
ครับ
co-kitchen studio เนี่ยบุ้งชอบมาก เพราะว่า
อืม
คือในขณะที่เราอยู่ในคอนโดเนี่ยครัวมันจะเล็กนะคะ ถ้าทำอาหารเนี่ยมันก็จะเหมาะทำสำหรับคนน้อยๆ แต่ถ้าสมมุติเราจะนัดเพื่อนมาปาร์ตี้อ่ะสมมติ หรือว่าเราจะจัดเป็น chef's table เพราะสมัยนี้เนี่ยเขามีเชิญเชฟมาทำอาหารให้ที่บ้าน ถ้าเกิดว่าเราจัดตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับคนได้เห็นว่ารองรับได้ถึง สิบ คนเลยใช่ไหมคะ มันก็มันก็เยอะเดี๋ยวจัดปาร์ตี้จัดอะไรเล็กๆน้อยๆได้
ใช่ครับ อืม
มีทั้งห้องเกม game room มียิมสระว่ายน้ำคือทุกอย่างครบอะค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ยคือตอนแรกก็กำลังดูอยู่ว่าจะเลือกอะไรดี แล้วคิดไปคิดมาอีกทีเนี่ยตัวเองเนี่ยบุ้งเป็นคนที่ทำงานเป็นบล็อกเกอร์ใช่ไหมคะบุ้งต้องส่วนใหญ่ใช้ชีวิตที่บ้านนี่แหละ แล้วเราก็จะต้องการแบบพื้นที่สีเขียว หรือแบบอยากจะได้วิวดีๆ เพื่อที่จะทำให้เราแบบมีสมองแบบทำให้สมองโล่งโปร่งทำงานไหลลื่น
อืม
อันนี้บุ้งว่ามันเหมาะกับคนที่แบบต้องการความเป็นสีเขียวชอบธรรมชาติด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะได้ชีวิตที่แบบอยู่ในไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะเหมาะสมมากเลยค่ะอ่าถ้าเป็นเรื่องนี้นะคะบุ้งก็อยากจะบอกเลยค่ะว่าเวลาตัดสินใจซื้อเนี่ยโอเคบุ้งก็ดูที่อย่างที่บอกนะคะดูเรื่อง location แล้วก็ดูเรื่อง Facility ต่างๆ ดูว่าทางโครงการมีอะไรให้เราบ้างนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็มาดูเรื่องราคา ซึ่งอย่างที่บอกว่าราคาเนี้ยตอนนี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีมาก เพราะราคาเป็นราคาช่วงแบบเป็น presale ถูกยังยังไม่สร้างเสร็จซึ่งจะแล้วเสร็จในอีกไม่กี่ปีนี้เอง
อือฮึ
อ่าเพราะนั้นราคาตอนนี้ที่ได้เนี่ยบุ้งถือว่าเป็นราคาที่ดี ถ้าเรารอให้แบบสร้างเสร็จก่อนแล้วค่อยมาซื้อเนี่ยบุ้งคิดว่าราคามันจะ up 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 ไปอีกถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ราคามันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แล้วยิ่งถ้าเกิดรถไฟฟ้าสร้างเสร็จโอ้โหคราวนี้ ราคานี้น่าจะไม่ได้แล้ว หลังจากที่ดูเหตุผลอะไรประกอบกันทุกๆอย่างแล้วบุ้งก็เลยคิดว่าตัดสินใจจองเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อขอบคุณมากนะครับคุณบุ๊งที่จองแล้วก็เป็นลูกบ้านกับทางโครงการ The Living Ramkhamhaeng ครับ